เราต้องอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเรารู้จักเล่นในแบบของเรารูโลกาเราทำได้แค่นี้ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ดีแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ลิชแม่งเป็นสายโบราณนะสาย damage เยอะจัดนะ กดเคาน์เตอร์เก่งนี่คนละเกมละ เฮ้ยแม่งไม่ตาย อุ้ย ไม่นะ โอ้โหมึนถูกตัวซะด้วย พระเอกน่าจะแพ้ว่ะตอนนี้ พระเอกไม่ไหวแล้ว แต่พระเอกจะสู้ไม่ไหวนะครับ ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ลิชมันตายง่ายไปอะเอามาแก้รูนลิชก่อน ลิชมันอ่อนแอไปนะโดนแพนด้าโดดที่ไปเลย คือเราชนะได้นี่ของเราก็ควรต้อง nerf แล้วล่ะ อีสองตัวเนี้ย
Just give me something I can hold on to, something here for us to prove it isn't over.
X ที่หนึ่งได้ไหม ขอที่เดียวเอง นะ ได้เหรอ ขอ X ก็ X เหรอ ก็ดีนะ โอ้ยมึน เกมก็ดีนะ เกมสนุกนะทุกคน นะ เล่นง่ายนะครับสบายๆวิธีสู้ Lulu Kaki สิครับผม เยียวยาทุกสิ่ง everything jingle bell ขอ X ทีได้ไหม รับรองฝั่งตรงข้ามแม่งแบบทุบโต๊ะเลยเห็นโต๊ะแตกเลย โต๊ะแตกโต๊ะแตกไป X เสียดายนะครับ
Back into the battle. Every night we start another war. I hate it that it's harder to remember.
ยังไม่ชนะนะ X ทีเดียวชนะเลยนะ X ปุ๊บชนะปั๊บเลย นี่เขาพยายาม ฆ่าให้ถูกจังหวะนะครับ
Us to prove it isn't over. 'Cause it isn't over. Just give me something I can hold on to.
สนุกจังวะนะทุกคน
It isn't over.
สมโลโก้ทางขวาไหม สมกับโลโก้ทางขวาล่างไหม
I need you.
เกมเขาดีจริงๆนะ สมดุลมากๆนะครับ monster 2ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสมดุลมากๆดู replay เกมนี้กันไหม